การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายจบกลศาสตร์และบทเนี้ย การเคลื่อนที่แบบ ฮาร์โมนิกอย่างง่าย ฮาร์โมนิกอย่างง่ายการที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยก็ Simple Harmonic Motion นะ เอส เอช เอ็ม นะคุยย่อๆว่า เอช เอช เอ็ม นะครับ ตัวนี้ ก็มันนิยามมันคือการเคลื่อนที่แบบไหนอะนิยามมันคือการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมานะครับ ติดกรอบนะ เป็นการเคลื่อนที่กลับไปมา เคลื่อนที่กลับไปมา ซ้ำรอยเดิม ซ้ำรอยเดิมนะครับเอ้ยบังคับมือไม่ได้ <laughs> เป็นไรวะเนี่ยมือง่อย อ่าเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับซ้ำรอยเดิมแต่คำที่กลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมอาจจะไม่ใช่ simple harmonic ก็ได้นะครับ นะสิ่งที่สำคัญก็คือโดย แรง แปรผันตรง กับการกระจัด นะและมีทิศตรงข้าม ก็ยังไม่ถูกอีกยังไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้เงื่อนไขของ simple harmonic จริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างหนึ่งคือต้องเป็นเคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมโดยมีแรงแปรผันตรงกับขนาดการกระจัดแต่ทิศตรงข้ามยังไม่จบนะครับเคสที่สองก็คือจะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่า เคลื่อนที่การเคลื่อนที่เป็นฟังก์ชัน ไซน์ การเคลื่อนที่เป็นฟังก์ชันไซน์ ฟังก์ชันตรีโกณที่เป็นฟังก์ชันไซน์ฟังก์ชันคอสนะครับและอันที่สามก็คือมีคาบ นะครับความถี่ แอมพลิจูดคงที่ ก็คือต้องอยู่ในเงื่อนไขเนี้ยสามเงื่อนไขนี้นะครับหนึ่งแรงต้องแปรผันตรงกับการกระจัดแต่มีทิศตรงข้ามสองเป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นฟังก์ชันไซน์ฟังก์ชันไซน์ฟังก์ชันคอสนะครับแล้วก็มีสามคือมีคาบความถี่และแอมพลิจูดคงที่จะต้องอยู่ในสามเงื่อนไขนี้นะ คือบางครั้งเนี่ยได้ไปเจอประเภทอย่างเงี้ย ประเภทวัตถุนะครับที่อ่า แกว่งวนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแบบเมื่อวานเนี่ยมันก็ซ้ำรอยเดิมแต่ก็ไม่ถือว่าเป็น simple harmonic ไง อ่าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นฟังก์ชันรูปไซน์หรือโจทย์วิชาสามัญมีปีหนึ่งเป็นพื้นเอียงสองด้านเนี่ยพื้นเอียงสองด้านเนี่ยแล้ววัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ลงมาครับมาถึงข้างล่างใช่ป่ะแล้วขึ้นไปข้างบน อย่างเงี้ยแต่แล้วมันก็ตกลงมากลับ มันก็ตกลงมากลับปุ๊บ นะมาถึงตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปอีกเนี่ย ถามว่าเป็น simple harmonic ไหม มันเหมือนจะใช่ใช่ป่ะกลับไปกลับมากลับไปมาแต่ไม่ใช่ครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีแรงที่ไม่ได้มีขนาดแปรผันตรงกับการกระจัดครับ แรงมันจะเป็น mg sin ใช่ไหมพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอแรง mg sin mg sin ต้านเพราะแรงจะมีแค่ mg sin ครับ ซึ่ง mg sin ไม่ได้ขึ้นกับการกระจัด <laughs> ไม่ได้ขึ้นกับการกระจัดเลย กลับไปขึ้นกับมุมอย่างเดียวอย่างเงี้ย เออ ก็จะไม่ถูก ก็จะไม่ใช่ simple harmonic simple harmonic ก็จะต้องเป็นรูปประเภท R ในที่ก็จะเป็นเรื่องของการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายกลับไปกลับมากับวัตถุติดสปริงนะครับ เราก็จะเรียนอยู่สองเรื่องนี้เองนะ เอาละคราวนี้การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ย harmonic อย่างง่ายนะครับ ในหลักสูตรใหม่ครูโชว์แบบหลักสูตรใหม่เลยนะ ในชีตที่ครูสอนเนี่ยครูจะผสมทั้งหลักสูตรใหม่และหลักสูตรเก่าเลยครับ หลักสูตรใหม่ครับเขาจะอ้างอิงจากวงกลมตรงนี้ลูก แล้วเทียบกับแนวดิ่งปั๊บปั๊บอ่า สมมุติว่า อันนี้คือแนวดิ่งนะ ตรงนี้ทำมุมเซตาครับ อันนี้เป็นลูกตุ้มอันหนึ่งนะครับกำลังแกว่งทำมุมกับแนวดิ่ง ถ้ารัศมีของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยคือรัศมี r นะครับ รัศมีของวงกลมคือรัศมี r นะ แล้วเราลองแตกเวกเตอร์ครับ แตกเวกเตอร์เป็นเวกเตอร์การกระจัด ตัวนี้คือแนวดิ่งให้เป็นแนวสมดุลเป็นแนว x ที่เข้ากับศูนย์ เพราะนั้นแตกเวกเตอร์ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย อ่า ลองแตกเวกเตอร์การกระจัดออกมาครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย แตกเวกเตอร์การกระจัดออกมา ตัวนี้คือจะเป็น x ถูกป่ะ จะเป็น x ซึ่งตรงกลางนี้ x เป็นศูนย์อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น x ค่าหนึ่ง ซึ่ง x ตัวนี้ก็จะมีค่ามาจากอะไรเอ่ย r sin theta x จะเป็น r sin theta แต่คราวนี้ r สำหรับวงกลมเนี่ย ถ้าเกิดมันกวาดไปถึงนี้ กวาดไปถึง เก้าสิบ องศาจากแนวดิ่งเนี่ย มันจะเป็นรัศมีก็จริงครับ แต่ถ้าพูดถึงเงาของการเคลื่อนที่จะเป็นเงาที่ระยะไกลที่สุด พอเป็นเงาระยะไกลที่สุดนะ ถ้าเกิดอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ มันจะถือว่าเป็น amplitude ของการเคลื่อนที่ได้ เลยเรียกว่า amplitude นะครับ การกระจัด x ก็จะกลายเป็น amplitude sin ขณะที่โอเมไอเซตาเนี่ยก็จะแปลงต่อเป็นโอเมก้า t แล้วก็บวกด้วยเฟสเริ่มต้น เซตาเนี่ยมุมรวมนะครับ หมายถึงจะมีค่าเป็นโอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้น หมายความว่าที่เวลา t เป็นศูนย์เนี่ยมุมอาจจะเป็นฟรีก็ได้ มุมอาจจะไม่ใช่เป็นศูนย์ก็ได้นะที่เวลาเป็นศูนย์อาจจะมีมุมอยู่แล้วเป็นฟรีนะฮะอันนี้ก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิติที่เป็นการกระจัดนะครับ ต่อไปจากการกระจัดตัวนี้เราไปพูดถึงเป็นความเร็วกันบ้าง การกระจัด x นะ เอาแกน x อย่างเดียวด้วยเนี่ย ถ้าไปพูดถึงความเร็วนะครับ ความเร็วมันมีสองทิศอ่ะ ถ้าเรามองในทิศนี้ก่อน ถ้าวัตถุพยายามเคลื่อนที่เฉียงขึ้นทางนี้ ด้วยความเร็ว v อ่ะ ด้วยความเร็ว v มันจะต้องหาความเร็ว v ในแนวแกน x ได้อย่างไรครับ เราก็ลองดูเวกเตอร์ความเร็ว v บ้าง ถ้าตรงนี้มุมเซตาใช่ป่ะอ่าตรงนี้จะเป็นอะไร ตรงนี้จะเป็นอะไร ตรงนี้จะเป็นเซตาด้วย คิดง่ายๆ ตรงนี้เซตาตรงนี้เซตาอันนี้เก้าสิบลบเซตาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเซตาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น v แตกเข้าสู่แกน x เนี่ยไปทางขวาจะกลายเป็น v cos เซตา เพราะฉะนั้น v แกน x นะครับอ่า v ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า v แกน x นะก็จะกลายเป็น v v ของเส้นสัมผัสวงกลมเนี่ย v cos เซตาแต่ v ก็จะกลายเป็นโอเมก้า r หรือในที่นี้ก็จะกลายเป็นโอเมก้า a amplitude เลยนะครับ แล้วก็ cos เซตาก็กลายเป็นโอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้น แต่ในที่นี้ที่ครูจะบอกว่าอย่างนี้เพราะว่าอะไร มันจะมีได้ทั้งสองค่าครับ ครูเลยไม่อยากจะใส่ <laughs> ว่าเป็นค่าบวกอย่างเดียว มันมีได้สองค่าคือค่าบวกและค่าลบ เพราะอะไรครับ เพราะว่าณขณะนี้ภาพ v กำลังเฉียงขึ้นใช่ป่ะ แต่ถ้ากรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ v กำลังเด้งกลับล่ะ เพราะมันมีการไปการกลับใช่ป่ะ มีขาไปขากลับ เพราะ simple harmonic มันไปกลับไปกลับ อีกจังหวะนี้ครูเขียน v เฉียงขึ้น แต่ถ้าจังหวะที่ v เฉียงลงนะครับ ถ้าจังหวะที่ v เฉียงลงก็ต้องคล้ายกันครับ อันนี้ก็เป็นมุมเซตา เหมือนกัน ตรงนี้เซตาใช่ป่ะ อันนี้เก้าสิบลบเซตา ตรงนี้จะเป็นเซตาใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นแตกเข้านี่ก็จะกลายเป็น v cos เซตา แต่ v cos เซตาตัวนี้มันทิศไปทางซ้ายนะครับ มันสวนทางกับ x x ไปทางขวาเราให้เป็นบวก v cos เซตาเส้นนี้ไปทางซ้ายแล้วก็จะให้เป็นลบ ก็สามารถมีได้สองทิศนะครับ ถึงจะเป็นอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็ตามเนี่ยเห็นไหมลูกตุ้มอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็ตาม แต่มันมีสองขาไง ขาไปก็อยู่ตรงนี้ได้ ขากลับก็อยู่ตรงนี้ได้นะ ขาไปขากลับก็อยู่ที่ตำแหน่งเดิมได้ แต่ว่ามีสองทิศ ก็เลยให้ v มีทั้งค่าบวกค่าลบ ส่วนใหญ่ก็ใส่แต่ขนาดนะ ส่วนใหญ่จะใส่แต่ขนาดนะครับ อ่ะ นี่ก็กลายเป็น v x ครับ ความเร็ว ที่ใดๆ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเป็นความเร่งครับ อันนี้ครูพยายามเขียนให้ครบนะ แต่สนใจหลักสูตรใหม่อย่างเดียวครับ ถ้าเป็นความเร่งครับ มันคือความเร่งสู่ศูนย์กลางแล้วมาพิจารณาแตกออกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นความเร่งศูนย์กลางครับเอานั้น A เอ ซี นะ A ก็คือ เอ ซี เนี่ย มีความเร่งศูนย์กลางทิศเข้าหาศูนย์กลางนะครับ ถ้าเราลองแตกเวกเตอร์ของ A ครับ เข้าสู่แกน x และแกน y อ่า เพราะนั้นแตกตัวนี้ มุมเซตาอยู่นี่นะ เพราะนั้นแตกขึ้นไปขึ้นข้างบนกลายเป็น A cos แต่ไม่สนใจครับ สนใจเฉพาะแกน y ก็จะกลายเป็น A อะไร A sin เซตาอย่างเงี้ย นี่เป็นบทพิสูจน์นะครับ A sin เซตา แต่ถ้าเรียนเรียนสูงขึ้นนะใช้ diff จะจบเลยง่ายเร็ว <laughs> ง่ายดี diff integrate อะไรก็ไป ก็จะได้ว่าความเร่งในแนวแกน x นะครับ ทิศจะตรงข้ามกับ x นะ x ชี้ไปทางขวา แต่ a แกน x เนี่ยชี้ไปทางซ้าย ก็จะกลายเป็น a sin เซตาครับ แต่ความเร่งจะมีทิศสวนทางกับการกระจัดเสมอครับ ซึ่งจะตรงกับว่าความเร่งไอแรงทิศตรงข้ามกับการกระจัด ก็จะมีค่าเป็นลบ a แต่ a ของความเร่งศูนย์กลางเนี่ยเป็น v กำลังสองส่วน r หรือโอเมก้ากำลังสอง r ในที่นี้ก็โอเมก้ากำลังสอง amplitude ครับ แล้วก็ sin เซตาก็เปลี่ยนเป็นโอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้น อ่ะนี่ก็คือเป็นสูตรทั่วไปของ ของอะไรของ Simple Harmonic ในแต่ละอย่างนะครับ คราวนี้เรายังไปต่อได้นะครับไปต่อได้นะ ขณะที่ความเร็วตำแหน่งใดๆเนี่ยเราสามารถ แปลงจากฟังก์ชันตรีโกณนะครับ ให้อยู่ในรูปของค่าที่ใช้ได้จริง ก็จะกลายเป็นบวกลบโอเมก้า square root a amplitude กำลังสองนะครับลบ x กำลังสองครับ แล้วเวลาใช้ถ้ากรณีที่เขาจะไม่ใช้ในกรณีสูตรที่เป็นติดฟังก์ชัน sin cos เนี่ยเราก็จะใช้แค่อีตัวนี้ บวกลบอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเพราะมีสองทิศอยู่แล้วนะครับ แต่ขณะที่ความเร่งเนี่ย a แนวแกน x ที่เราจะใช้จริงๆก็จะใช้เป็นลบโอเมก้ากำลัง สอง x เลยครับ เพราะสังเกตว่าอะไร a sin โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้นมันคืออะไรนั่นเอง มันคือ x ครับ อ่า เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่จะใช้จริงๆเราก็ใช้ไอ้ตัวตีกรอบนี่แหละที่จะใช้บ่อยจริงๆ แต่แล้วก็จะมีค่า max กับค่า min นะครับ v maximum นะครับ ค่าความอัตราเร็วสูงสุดนะครับ หรือความเร็วสูงสุดเนี่ยก็จะมีค่าเป็นโอเมก้า amplitude ครับ ตรงไหนครับที่จะเป็นค่าสูงสุดได้ ตรงสมดุลหรือตรง อ่าเดี๋ยวจะบอกว่ามีมันมีสมดุลกับตรง amplitude ใช่ป่ะ อันนี้ v max จะเท่ากับโอเมก้า a ขณะที่ความเร่งสูงสุดนะครับ ก็จะกลายเป็นลบโอเมก้ากำลังสอง amplitude แล้ว a max ล่ะ x max ล่ะ x max ก็มีนะ การขจัดมากสุดก็คือใคร ก็คือ amplitude นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นค่า max ก็เป็นค่าที่น่าสนใจนะ เราจะสนใจอยู่สองค่าหนึ่งคือค่าใด ๆ ค่า x ใด ๆ ก็จะมีความเร็ว ที่ตำแหน่ง x ใด ๆ มีความเร่งที่ตำแหน่ง x ใด ๆ และค่าการกระจัดสูงสุด ความเร็วสูงสุด ความเร่งสูงสุด มีค่าใดๆกับค่าสูงสุดนะครับ ค่าใดคือที่ x ระยะใด ๆ ระยะเท่าไหร่ก็ได้ เรื่องรายละเอียดก็อันนี้คงไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะ เอาแค่มาพิสูจน์พิสูจน์ให้ดู โอเมก้ายังกลายเป็นอะไรต่อลูก อย่าลืมนะ โอเมก้ายังกลายเป็น สองพาย f สองพายส่วนคาบนะครับ ยังไหลต่อได้อีกนะ โอเมก้า โอเมก้าตัวนี้เรียกว่าความถี่เชิงมุม คล้ายกับความเร็วเชิงมุมแหละครับ แต่ในภาษาของ Simple Harmonic เนี่ยจะเป็นความถี่เชิงมุม ถ้าความถี่เฉยๆจะเป็น f เออความถี่ของ Simple Harmonic เฉยๆจะเป็น f หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ความถี่เชิงมุมก็จะเป็นหน่วยแรดต่อวินาทีนะครับ เรเดียนต่อวินาที คราวนี้ ก็จุดที่น่าเช็คก็คือตำแหน่ง จุดที่น่าเช็คนะ คือตำแหน่งจะมีตำแหน่งสองสองตำแหน่งคือตำแหน่งสมดุล กับตำแหน่ง amplitude ตำแหน่งสมดุลกับตำแหน่ง amplitude นะครับก็จะมีการกระจัด x ความเร็ว v และความเร่ง a เราพบว่าไอ้ตำแหน่งเนี่ยตรงสมดุลเนี่ย x เป็นศูนย์นะครับขณะที่ตำแหน่ง amplitude อ่ะ x มันจะเท่ากับ amplitude v ครับอัตราเร็วที่มากที่สุดเนี่ยจะมาอยู่ที่ตำแหน่งสมดุลครับ v max จะกลายเป็น omega a และตำแหน่ง amplitude ครับไกลสุดหยุดแล้วเออไกลสุดหยุดแล้ว v จะกลายเป็นศูนย์ครับ amplitude คือจุดไกลสุดไงจุดที่มันลูกตุ้มมันแกว่งไกลสุดนะไกลสุดหยุดแล้ว v เป็นศูนย์ ขณะที่ความเร่ง a เนี่ยจะแปรผันกับ x นะครับก็คือถ้า x เป็นศูนย์ไม่มีการกระจัดความเร่งก็เป็นศูนย์ด้วยตำแหน่ง amplitude ครับความการกระจัดมากที่สุด x เป็น a ความเร่งก็จะมีค่ามากที่สุดด้วยกลายเป็นลบโอเมก้ากำลัง สอง a ก็จะเป็นเซตของตารางที่ควรจะ รู้นะครับว่าตำแหน่งไหนจะให้ค่า max ค่า min อย่างไร ของเทอมที่แล้วหมดเลยเอ้ยของเราม ห้าเนาะ นี่ของม ห้า ต่อไปนี่คือ simple harmonic นะครับในส่วนที่เป็นรูปทั่วๆไปลองมาดูตัวอย่างแบบฟังก์ชันเล่นๆก็ได้นะสมมติว่าครูมี การกระจัด x นี่ครับเท่ากับ ห้า ไซน์ ห้า ไซน์ สิบ พาย t บวก พายส่วนสองอ่ะสมมติครูมีโจทย์ง่ายๆอย่างนี้ครับ x เท่ากับห้า ไซน์สิบ พาย t บวกพายส่วนสองหน่วยเป็นเมตรนะครับอย่างเงี้ยจริงๆหาคำตอบได้หลากหลายมากมายเลยนะฮะเราจะหาอะไรได้บ้างหาได้เยอะเลยสมมติว่าจะหา อ่า amplitude มีค่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราเช็คเลยนะครับ amplitude ก็คือใครอย่างเงี้ยคือห้านะครับก็คือสิ่งที่อยู่หน้าฟังก์ชันก็คือตอบห้าเมตร ถ้าถามต่อว่าแล้วโอเมก้าล่ะครับความถี่เชิงมุมคือเท่าไหร่ความถี่เชิงมุมก็คือสิ่งที่อยู่หน้า t เพราะอย่าลืมว่าฟังก์ชันมันหน้าตาเป็นไงลูกมันคือ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t ใช่ไหมอันไอที่อยู่หน้า t ก็คือโอเมก้าครับก็กลายเป็นสิบพายเรเดียนต่อวิ แล้วถ้าเรารู้โอเมก้าแล้วเราไปหาความถี่กับคาบต่อได้ไหม ได้เพราะโอเมก้ากลายเป็นสองพาย f หาความถี่ได้เป็นสองพายส่วน t ใหญ่หาคาบได้นะครับเฟสเริ่มต้นคือตัว phi ก็คือไอตัวที่ไม่มีตัว t คูณอ่ะเป็นมุมที่ไม่มีตัว t คูณก็คือพายส่วนสองครับถ้าเกิดไม่มีตัวนี้ก็ถือว่าเฟสเริ่มต้นเป็นศูนย์ นะไม่มีไอตัวเนี้ยพายส่วนสองตัวเนี้ยก็ถือว่าเฟสเริ่มต้นเป็นศูนย์ได้ คราวนี้อย่างเหตุการณ์เนี้ย ครูอยากไปถามว่าแล้วสมการ v จะเป็นอย่างไรต่อได้ไหม สมการ v จะเป็นยังไง สมการ v จะกลายเป็นไงครับ เออ อย่าลืมว่าถ้าเนี้ย x เป็น a sin omega t บวกเฟสเริ่มต้น สมการ v ต้องกลายเป็นเอาขนาดก็ได้เป็น omega a cos ทำไม โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้น แล้วเราก็มานั่งเขียนสมการใหม่ครับ โอเมก้าคือใคร <coughs> โอเมก้าคือสิบพาย แล้ว a คือใครคือห้านึกออกไหมโอเมก้าคือสิบพาย a คือใคร แอมพลิจูดคือห้า สิบพายคูณห้ากลายเป็น ห้าสิบพายอย่างเงี้ย cos แล้วก็โอเมก้า t ก็คือสิบพาย t บวกเฟสเริ่มต้นก็คือพายส่วนสอง เนี่ยก็จะได้สมการของ v นะครับ v max เป็นเท่าไหร่ v max คือโอเมก้า a ครับโอเมก้า a คือก้อนไหนครับ v max คือโอเมก้า a คือก้อนนี้ฮะก้อนหน้า cos ก็คือตอบอะไรเลย ห้าสิบพายครับเมตรต่อวินาที อ่านี่ของเก่านะครับต่อไปถ้าเราอยากจะหาสมการความเร่ง A ครับ สมการความเร่ง A จะกลายเป็นอะไรครับ คือให้สมการ x อย่างเดียวมันไปแปลงได้หมด <coughs> สมการความเร่ง A จะกลายเป็นอะไรลูก ก็ต้องเป็นลบโอเมก้ากำลังสอง A แล้วก็ไซน์ โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้นอ่านึกถึงสูตรตัวนี้ก่อน แล้วก็โอเมก้าเฉยๆคือสิบพายถ้ายกกำลังสองก็ต้องเป็นร้อยพายกำลังสอง คูณ A อีกห้า ก็เป็นลบห้าร้อยพายกำลังสอง ไซน์ ก็สิบพาย t บวกเฟสเริ่มต้นอย่างเงี้ยลองยกสมการมาดูนะครับ จบนี่คือความเร่งถ้าจะหาความเร่ง maximum ก็คือ ลบโอเมก้ากำลังสอง a ก็คือก้อนนี้ครับสิ่งที่อยู่หน้าฟังก์ชันไซน์ก็จะกลายเป็นลบห้าร้อยพายกำลังสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองลูก อันนี้ก็ยังมีอีกเคสหนึ่งก็คือถ้าโจทย์ให้เวลามาด้วยล่ะ ให้เวลามาด้วยล่ะเช่นการจะหาการกระจัดที่เวลาเป็นศูนย์ จะหาการกระจัดที่เวลาเป็นศูนย์หาได้ไหมข้อนี้ แล้วก็แทน t เป็นศูนย์ครับ แทน t เป็นศูนย์เลย แล้วจะได้ว่าสิบพายศูนย์ตัวนี้ได้ศูนย์ ทันปะ อ่าสมมติว่าครูให้หาการกระจัด x ที่เวลา t เป็นศูนย์ จะได้อะไร หากระจัด x ที่ t เป็นศูนย์จะได้อะไร แล้วก็แทน t ตัวนี้เป็นศูนย์ครับมันจะเหลือ x เท่ากับห้าแล้วก็ sin ตัวนี้เป็นศูนย์เลยนะ แล้วก็เหลือพายส่วนสองครับซึ่ง sin เก้าสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก sin เก้าสิบมีค่าเป็น หนึ่งก็ตอบห้าเมตร อ่าพายส่วนสองเรเดียนก็คือเก้าสิบองศาใช่ป่ะเพราะฉะนั้น x ก็กลายเป็นห้าเมตร อย่างนี้ครับที่เวลาเป็นศูนย์การกระจัด x อยู่ที่อยู่ที่ห้าเมตรคือแอมพลิจูด อันนี้คือยกตัวอย่างการแทนค่าจากสมการนะลูกก็เป็นไปได้ที่โจทย์จะเล่นเรื่องสมการนะ ต่อไปสิ่งที่จะมีอีกนอกหนึ่งคือกลุ่มสมการสองคือวัตถุติดสปริงครับ กรณีวัตถุติดสปริง วัตถุติดสปริงเป็นยังไง วัตถุติดสปริงก็จะสปริงอยู่แนวราบหรือแนวดิ่งก็ได้นะครับ แนวราบหรือแนวดิ่งก็ได้นะครับ นี่คือสมดุลนะ ก็จะมีการเด้งเข้าเด้งออกนะครับ วัตถุมวล m มีการกระจัด x ก็จะมีแรงดึงกลับของสปริง F นะครับ ก็จะพบว่าแรงดึงกลับเนี่ยก็จะแปรผันตรงกับ x แต่ที่ตรงข้าม ก็ F เท่ากับ ma นะ ก็ทำให้ความเร่งเนี่ยแปรผันตรงกับการกระจัด x แต่ที่ตรงข้ามนะครับ เราก็จะได้อันนี้ยกสูตรเลยแล้วกันนะครับ จริงๆมันพิสูจน์อยู่ในชีตที่เป็นสรุป นะ วัตถุติดสปริงนะครับครูแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะ วัตถุติดสปริงกับลูกตุ้มนะครับ เราจะได้ โอเมก้าก่อนแล้วกันนะครับ โอเมก้าจะกลายเป็น square root จำให้ดีนะ k ส่วน m ครับ โอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m ครับ แสดงว่าโอเมก้าความถี่เชิงมุมเนี่ยขึ้นกับค่าคงตัวสปริงและขึ้นกับมวลด้วย ถ้าสปริงแข็งแข็งโอเมก้าจะเยอะความถี่เชิงมุมจะเยอะเด้งแรง สปริงแข็งเด้งแรง นะถ้ามวลมากจะเฉื่อยจะเด้งช้านะครับเพราะฉะนั้นจากโอเมก้าตัวนี้นักเรียนไปแปลงต่อเป็นสอง พาย f สอง พายส่วนคาบ นะครับแปลงต่อนะโอเมก้าจะกลายเป็นสอง พาย f เพราะฉะนั้น f จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง พาย square root k ส่วน m แต่โจทย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นความถี่ครับโจทย์ส่วนใหญ่มันเล่นคาบครับคาบเป็นส่วนกลับกับความถี่ครับตีลังกาขึ้นหมดเลยฮะ เอาสองพายไว้ข้างบนครับอันนี้ก็พลิกเอา m ขึ้นข้างบน อ่าตีลังกากลับเลยครับ อย่าลืมไอโอเมก้าเป็นสองพายคูณ f อ่ะสองพายคูณ f เอาสองพายแยกมาหารใช่ป่ะจะได้ภาพนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะโจทย์มักจะเล่นคาบ อย่างเงี้ยคาบยังขึ้นกับมวลนะฮะมวลมาก ช้า ใช้เวลามาก เอออย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่จะเล่นมวลนะครับ มวลมากช้าใช้เวลามากนะครับถ้ามวลน้อยก็เฉื่อยน้อยจะเร็ว จะเด้งเร็ว วัตถุติดสปริงนะลูก ข้อสังเกตดีๆนะครับข้อสังเกตดีๆนะครับ amplitude ก็คือการที่เราง้างสปริงอ่ะง้างสปริงมากหรือน้อยนะครับ amplitude A เนี่ย ไม่ส่งผลต่อ คาบหรือความถี่ ไม่ส่งผลต่อคาบความถี่เลยนะครับ amplitude A ไม่ส่งผลต่อคาบหรือความถี่เลยคือจะง้าง ง้างไกลง้างใกล้นะครับสุดท้ายคาบกับความถี่เท่ากันขึ้นกับมวลกับค่าของตัวสปริงเท่านั้น ต่อไป ลูกตุ้มอย่างง่าย แป๊บหนึ่งลูก สำหรับเคสมวลน่าสนกว่านิดนึงเคสมวลติดสปริงเนี่ยมันยังมีเคสพลังงานด้วย พลังงานกล นะครับของ Simple Harmonic นะครับเราจะได้ E ระบบรวมนะครับจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง m โอเมก้ากำลังสอง amplitude กำลังสองครับ อาจจะมองง่ายๆว่า มันคือหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองนั่นแหละเออแต่ v กลายเป็นโอเมก้า a ไงโอเมก้า r v เป็นโอเมก้า r หรือโอเมก้า a อ่ะพอ v กำลังสองก็เป็นโอเมก้ากำลังสอง amplitude กำลังสองหรือพลังงานจะแปรผันตรงกับ amplitude กำลังสองนะ A นี่ amplitude นะครับ พลังงานของการสั่น simple harmonic เนี่ยจะแปรผันตรงกับ amplitude ยกกำลังสอง เดี๋ยวซีกขวาจะไปลูกตุ้มนะครับ อ๋อหมดตึงหน้าพอดี <laughs> ต่อไปลูกตุ้มอย่างง่าย การแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่าย การแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายก็คือเป็นเขาเรียกว่า simple pendulum คือลูกตุ้มที่เป็นเชือกเบา นะครับไม่มีความหนักของเชือก นะเชือกเบาการแกว่งเนี่ยนักเรียนจุดสำคัญก็คือมุมเซตาต้องน้อยๆนะเซตาน้อยๆครับน้อยๆกว่าสิบองศานะฮะการแกว่งกลับไปกลับมานะครับมันจะมีการแกว่งกลับไปกลับมาเนี่ยกลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมนะครับเราจะได้หลักๆเลยนะครับว่า ก็ โอเมก้านะครับจะเท่ากับ square root G ส่วน L อ่า L คือความยาวเชือกนะลูก L คือความยาวเชือก G คือค่าสนามโน้มถ่วงนะความเร่งจะแรงโน้มถ่วง หลักๆคือตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเชือกยาวจะแกว่ง ช้าครับโอเมก้าจะน้อย นะแต่ถ้าอยู่ในสนามโน้มถ่วงมากๆครับอยู่บนดาวดวงอื่นที่แรงกว่าโลกอ่ะมันก็จะแกว่งเร็วนะถ้าอยู่บนดวงจันทร์ก็จะแกว่งช้าด้วยนะโอเมก้าก็แตกต่อนะครับกลายเป็นสองพาย f เพราะฉะนั้น f ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสองพายเอาสองพายมาหารนะ root g ส่วน l แล้วถ้าเราจะกลายเป็นคาบครับเราก็ต้องตีลังกาเอา คาบกับความถี่มันเป็นส่วนกลับกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นสองพายก็ต้องดีดขึ้นครับเป็นสองพายส่วนหนึ่งอีตัว root เนี้ยจาก g ส่วน l ก็กลายเป็น l ส่วน g นั้นเชือกยาวใช้เวลามากครับ เชือกยาว ช้า <laughs> เชือกยาวแกว่งช้า นะใช้เวลามาก ครับมากนะครับ สังเกตว่าอันเนี้ยถ้าไปเทียบกับ แกว่งวงกลมและหน้าประดับฐานกรวยอ่ะมันจะเป็นสองพาย root L cos theta ส่วน g นะเออมันจะไม่เหมือนกันนะ ข้อสำคัญของลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับ มวลและแอมพลิจูดไม่ส่งผลต่อ คาบความถี่ ไม่ส่งผลต่อคาบและความถี่ ก็ อันนี้ก็จะสำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการทดลองมากกว่าการทดลองเนี่ยแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายเนี่ยก็จะมีการพอตกราฟครับ การพอตกราฟกราฟจะถ้าเป็นกราฟรุ่นเก่าครับแกนตั้งจะเป็น t กำลังสองแกนนอนจะเป็น l กราฟจะเป็นเส้นตรง นะกราฟเวอร์ชันเก่าจะเป็นเช่นนี้นะลูก นะฮะแต่กราฟเวอร์ชันใหม่อาจจะใช้แบบใหม่ครับแบบใหม่ก็คือเอาจากสูตรเลยสังเกตว่าจากสูตรมันคืออะไร t เท่ากับสอง พาย root l ส่วน g แบบใหม่นะหลักสูตรใหม่มันใช้อย่างนี้เลยแกนตั้งเป็น t แกนนอนเป็น root l ก็ได้นะอย่างนี้ก็กราฟเส้นตรงเหมือนกันลูกแต่ความชันจะมีค่าไม่เหมือนกันนะครับสำหรับกราฟนี้กราฟ t กำลังสองแล้วก็แกนนอนเป็น l เนี่ยความชันของมันนะครับ โอเคหน่อย ความชันของกราฟอันนี้มันจะกลายเป็นนักเรียนยกกำลังสองทั้งหมดครับ ความชันก็คือสิ่งที่อยู่หน้า L ก็จะกลายเป็นสี่พายกำลังสองส่วน g นึกภาพทันไหมเอายกกำลังสองทั้งหมดสิ t ก็กำลังสองใช่ไหมเพื่อจะให้แกนตั้งเป็นกำลังสองไง L พอยกกำลัง root L เดี๋ยวพอยกกำลังสองก็กลายเป็น L เฉยๆครับเป็นแกนนอนและที่เหลือ g ยกกำลังสองมันอยู่ใน root ใช่ป่ะพอยกกำลังสองออกแล้วก็ออกนอก root เป็น g เฉยๆสองพายยกกำลังสองก็เป็นสี่พายกำลังสองนะครับสรุปไอ้สิ่งที่มันคูณตัว L อยู่ก็กลายเป็นสี่พายกำลังสองส่วน g จะเป็นความชันของกราฟขณะที่กราฟในหลักสูตรใหม่มันใช้ t กับ root L เลยนะครับความชันของกราฟก็จะทื่อๆจากสูตรเลยครับอันนี้ง่ายกว่าแกนตั้งก็กลายเป็น t เป๊ะๆเลยแกน y เป็น t แกนนอนเป็น root L เป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นความชันก็คือสิ่งที่มันคูณกับ root L อยู่นั่นก็คือสองพายแต่หารด้วย root g เออเหมือนเอาความชันมาถอด root อ่ะอ่าแต่ถ้าถามว่ากราฟจริงๆมันเป็นกราฟยังไงกราฟจริงๆเป็นพาราโบลานะครับกราฟจริงระหว่าง t กับ L อ่ะมันเป็นพาราโบลานะพาราโบลาคร่อมแกนไหนคร่อมแกนที่มันกำลังหนึ่งถ้าไอ้นี่กำลังสองไอ้นี่กำลังหนึ่งพาราโบลาจะคร่อมแกนกำลังหนึ่งครับคือคร่อมแกน L นะครับเนี่ยก็เป็นการทดลองของ Simple Harmonic ก็ออกประมาณนี้ครับถ้าที่ผ่านมาก็วนอย่างเงี้ยแต่ไอ้เรื่องวัตถุติดสปริงอาจจะมีมวลซ้อนกันบ้างนะครับแล้วก็มวลเบิ้ลอ่ะมวลตอนแรกน้อยมวลตอนหลังมากนั่นก็ต้องไปไปแก้ความสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นว่าเขาบอกถ้าใช้สปริงชุดเดิมแต่มวลเปลี่ยนไปคาบจะเปลี่ยนมันก็ต้องใช้ไอ้ตัวที่แปรผันตรงกับแปรผกผันน่ะสองพายกับ k คงที่ก็ต้องเป็น ที หนึ่งต่อ ที สอง เท่ากับ root เอ็ม หนึ่งต่อ เอ็ม สอง เนี่ยก็ต้องไปแก้สมการเอาหรือเราเปลี่ยนลูกตุ้มที่มีความยาวมากกับความยาวน้อยแล้วเทียบคาบโดยใช้สนามโน้มถ่วงที่เดิมอย่างเงี้ยสองพายกับ g คงที่แล้วก็เทียบคาบกับ root L ที หนึ่งต่อ ที สอง เท่ากับ root L หนึ่งต่อ แอล สอง อย่างเงี้ยอะไรคงที่ก็ตัดทิ้งนะครับใช้การแปรผันเอาตามเทคนิคที่ครูเคยสอนละเรื่องการสร้างสูตรแปรผันเนี่ยคือ simple harmonic loop จบ